สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่ก็พามาทำผัดกะเพราไก่ค่ะ อย่างแรกนะคะ คุณแม่ก็มาเก็บใบกะเพรากันก่อนเลยค่ะ เป็นใบกะเพราของน้องสตางค์เองนะคะ ปลูกอยู่ที่บ้านค่ะ นี่ อันนี้คุณแม่ก็มาเตรียมวัตถุดิบค่ะ มีไก่ มีใบกะเพรา แล้วก็มีพริกกับกระเทียมค่ะ อย่างแรกนะคะ คุณแม่ก็มาหั่นไก่กันก่อนเลย มาสับๆไก่นะคะ และอย่างที่สองคุณแม่ก็มาใส่พริกกับกระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็ตำให้เข้ากันนะคะ เนี่ย อันนี้คุณแม่ก็ตำไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วคุณแม่ก็มาตั้งน้ำมันนะคะ จากนั้นคุณแม่ก็มาใส่พริกกันค่ะ ใส่พริกกับกระเทียมที่ตำไว้แล้วนะคะ นี่ก็รอให้เหลืองเลยค่ะ แล้วคุณแม่ก็มาผัดๆคนๆให้เข้ากันนะคะ นี่หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย และคุณแม่ก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ ไก่ที่สับไว้แล้วนะคะ คุณแม่ก็มาบี้ๆคนๆค่ะ แล้วคุณแม่ก็มาใส่ผงนัว น้ำตาล แล้วก็รสดีค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็ผัดๆให้เข้ากันเลยค่ะ นี่ หู กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ แถมหน้าตาน่ากินด้วย คุณแม่ก็มาใส่น้ำเพิ่มนะคะ นี่ อันนี้ก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลย คุณแม่ก็มาโรยใบกะเพราลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ แล้วคุณแม่ก็มาคนๆให้เข้ากันค่ะ นี่หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะลองมาชิมดูนะคะ นี่คุณแม่ชิมเลยค่ะ สาม สอง หนึ่ง อร่อยมากๆเลยค่ะ